สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ที่กำลังรับชมช่องของตุ๊บตับไก่ทอง ระเบียบวาทะศิลป์นะคะ หลายๆคนพัดว่า อันตุ๊บตับคือบ่ถ่ายคลิปจักเทียพะนะพี่น้องค่ะจักว่าสิถ่ายอีหยังดอกพี่น้องค่ะ พี่น้องรีบหัวขอมาเลยเด้ออยากให้ไปถ่ายผู้ใดแล้วก็หัวขอมาอยากให้ถามไม่หยังก็รีบมาหนึ่งสองสามสี่ห้าใต้คอมเมนต์หรือว่าเป็นข้อความมาก็ได้พี่น้องค่ะ อืมเนาะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเนาะพี่น้องค่ะมื้อนี้เฮาเล่นอยู่ร้อยเอ็ดพี่น้องคนหลายหลายอื้อพี่น้องคนนั่งฟังลำดีดีโตลินคำแค้นนะคะ
แม่บ่เคย
พระเอกโบค่ะพระเอกกุ้งนะคะ กุ้งที่น่ากิน
กุ้งที่นกรเนี่ย
ไอ้คุณพี่น้องถึงยิ่ง
โอนโซโวอะโลด
ขาโกนโชโว
โวเอาตะเว้นแต่นอกกินนี่เนาะ
พี่น้องพัดวาน
พี่น้องเอ้ย
คือเห็นไทยพระเอกโบยักเทีย
ยายจำเนียน
พัดว่า
ค่ะ
มาไทยแล้วบ่มาหาเนาะ
เอา
ผมว่าเขาเล่าวิธีหาทุ่มบุดา
เอา <laughs> ตลกออกสี่ทุ่มที่บ้านยังหาทุ่ม
เป็น
มาหลังตลกไหม
ผู้ดี ส่วนหัวผู้ขาน่ะสิว่าคนนี้
เฮ้า เดี๋ยว
คือมาเด็กคือ
ส
ครับ
มาเด็กแต่
สากต่อไปที่ไทยอีกพี่น้องค่ะ
ไม่งั้นไปที่เขา
มื้อนี้ที่ไทยสองสากควบกันเลยอันนี้
ชานี้ก็จะ
อันนี้เป็นชุดเพชรก่อนนะค่ะพี่น้อง
ชานี้ก็จะ
เป็นชุดเพชรก่อน
เนี่ย
สากต่อไปจะเป็นชุดพื้นบ้าน
มันคอยน้ำพึ่งน้ำ
ตายก็ตาย
โอ้
บ้านกับบ้านให้
อันนี้มันอันนี้มันเป็นมุกแล้วค่ะพี่น้อง
สมมติการ
มันบ่ได้เหม็นปานนั้นพี่น้องค่ะ
โมด้าสำหรับเดี๋ยวเขาเขาไป
บ่เป็นมุกแล้วร้อยเอ็ดนี่แล้วมื้อนี้
ขอบคุณพี่น้องที่ทั้งแข้งคณะกรรมการเพิ่น
ฮะ อ๋อคนละมุกคนละมุกดาหาร
ที่บ้านข่อย
ขออนุโมทนาบุญน้ำพี่น้องเด้อครับ
มุกทหารบ้านบักอ้าย
อันเนี้ย
เด้ อพี่น้องฮอนบุญฮอนทีรวบรวมเงินแล้วเป็นเงิน
ให้ขอกับพระเอกโบนะ ให้เป็นคลิปเด้อ
หนึ่งหมื่น
ภาพก็จะไปแคบเอา บางคนว่า
หกร้อยสามสิบเก้าบาทครับสา
เป็นอย่างคือไทยแต่กับพระเอก แมงแมงวันบ่แรงวันบ่
ธุ ขออนุโมทนาบุญน้ำเด้อผู้ใดได้ห่วงบุญในครั้งนี้ผู้ใดว่าท่านรวยไก่รวยซะ
เนี่ยอะไรไม่มันต่อ อุ้ยมันออกพี่น้องเห็นมันแล้วนะ คนเห็นเรานั่นน่ะ
ผู้ใดจะมีเมียจะมีซะเด้อ
มันมันจะมาเสื้อไผ่
ผู้ป่าก็เอาบางแก้วหัวแตก
บางคนถามว่า คือไทยแต่กับพระเอกเท่
ผู้นี้ก็รับท่านรู้ผู้เดียวก็ได้ฮ
รถไทยไปรถไทยเราบอก
คือไทยแต่กับพระเอกเท่ก่อกระแสเขาบอกท่าน
ะ ให้ว่าตุ่มในทุกวัน
แมนจ้า
บ่ก่อนแล้วก่อแขนข้างๆนี่แหละว่าหันนี่
ครับ
เขาเอ้ย
เลี้ยงลูกเลี้ยงผัวเจ้าว่าต้อง
ตำหยิกแห้งอยู่ดิ
ลำพึงลำพันดอกลูกเขาน่ะ
มันแป้งรุดไปแล้ว
คุ้มใต้เพื่อก็ย่องคุ้มเหนือมันก็
เออ
พยายามเสียนเขาหยิกเพิ่นพี่น้อง
ย่องว่าพวกเขาเหียงพ่อลูกมาบอกไงพ่อพ่วงแท้
พยายามนอกกล้องเขาหยิกเฮาพี่น้อง
ขอกับน้ำธรรมดานี่ละ
แขนอิงติ้งใช่ไหมนมอย่างมันคือก่อนขี้ยางเท่
ตั้งแต่ กับตื่นเดินลงเศร้าไปหายากับพี่น้ำพูน้ำผาน้ำปลาน้ำดอกกันเด้
พี่น้องมาหันเพิ่นกำนมเฮ้ย อัน
มันคือเปียก
น้ำเหลือง
บัดลูกเองมากปั๊บ
เฮ้ย
ทายทอดวิทยาอยู่แต่มันสอนวิซ่าให้มันมันเห็นได้แท่ง
คนอย่างนั้นมีน้ำเหลือง
เขาต้องทายเสมอเด้
มันเที่ยวโลด
แม่น
ต้องทายเสมอเด้มันยังแบบว่า
เอา
ผู้ใดกัน
เอาไปออกสากกันพี่น้องพี่น้องลำเลียงนี่ตุ๊บตับออกเบิดขึ้นพี่น้องเมื่อนี้ก็จะได้ถ่ายคลิปเพราะว่าโทรศัพท์มันมีสัญญาณพี่น้องเหงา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 แค่อย่างดีน้องอะไรมาเพื่อไปหาถ่ายคลิปก่อนนะสำหรับพี่น้องค่ะ
เจ้าหัวอย่าง
พี่น้องอย่าลืมเด้ออย่าลืม ตอนนี้กำลังนั่งถ่ายพระเอกโบอยู่ พี่น้องอย่าลืมเด้อใครอยากให้ไปถ่ายคลิปผู้ใดรีดมาแล้วก็รีดหัวคอมาสิถามล้วงลับตับแตกไปเลยนะคะ พี่น้องค่ะเออ ออกฉากกับพระเอกนะครับปีนี้ ออกฉากกับพระเอก สิไปสัมภาษณ์ตัวลิ้นอยู่แต่ว่า สิคิดคำถามก่อน เดี๋ยวจะคิดคำถามก่อนว่าจะไปถามอะไร โอเคเลย มาแล้วมาแล้วพี่น้อง มาแล้วอุ้มลูกมาแล้ว แล้วก็มีลูกเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> รอบักคักโอ้ยรออะไร
เปลี่ยนชุดสี่คูณร้อย
ฮะ
เปลี่ยนชุดสี่คูณห้าร้อยไปเลยมื้อนี้
สองเพลงสามเพลงนึงเนาะ
ผมทั้งผมทั้งหน้า
อ่า
เริ่มตอนนี้อายุประมาณ สามสิบห้าพอดีร้อย
สามสิบห้าทีว่าได้เท่าปานไหน
อีกสิบ อีกสี่สิบห้านี่จากอีกสองฉากนี่หนวดขึ้น
แต่ว่าลูกหนาคือพอเด้ มีมีดังมีดังแต่น้อยคักเนาะ เออ เออ พระเอกโบ้ พระเอกโบ้ตอนเป็นน้อยก็จะนางสิล่ะเนาะ
พอดอกหมอผ้าเฮ็ด
<laughs>
ใหญ่มากหมอเปียงไง
ต้องทายซุมือดินี่ ต้องทายซุมือ
ตะกี้ก็มาท้ายเดิน
เอาตะกี้
ออกงานแล้วกันสิพ่อเดือนเหรอ
ตะกี้บ่ได้พกโทรศัพท์มาเดี๋ยวไปถ่ายนะเดี๋ยวไปถ่ายคลิปนั่งอยู่ไหน นั่งอยู่นี่บอกโอเคเดี๋ยวไปสัมภาษณ์เด้อเตรียมคำตอบไปเลย <laughs>
ปานนั่นติเดี๋ยวนี้แต่เอาคำถามคำตอบพุติ
แมน เพิ่นถามมาเพิ่นรีดมารีดมาเลย
ตี
ไปไปอันเพิ่นส่งข้อความมาว่า ไปอ่าถ่ายพระเอกเออไปถ่ายน้องเติ้ลหน่อยสั้น
นี่เดนาคพูดเป็นนาคทีนี่
ฮะ
ห้ามเป็นนาคโอ้นี่
แม่น้องเป็นนาคถามความรู้สึกว่าเป็นยังไงได้รับบทนาคจังสินะ
เจ็บเจ็บใส่ตับไตใส่บุ้งยั่งมาเนาะหอดปิดวงสะดอก
<laughs> ถึง ถึงยอกเสมอเนาะ
เออ
นี่พระเอกโบ้คือกันพี่น้องพี่น้องอยากให้ถามเป็นยังลิ้นหัวขอมาเลยอะไรถามอะไรหนูก็สิถาม
ถามอะไรก็สิตีคนถาม
<laughs> ถามอะไรเขาก็สิล่วงลับตับแตกมันไม่การตัดตอนนะคะแบบเลี้ยวๆไปเลย ถ้าไม่หลุดก็คือจะหลุดเลยค่ะพี่น้อง
เนี่ย รู้กันสิพี่น้องผู้ใดอยากให้ขาตุ๊บตับ
เออ <laughs> นี่ลูกนี่คอยหาให้เด้อพี่น้องค่ะเก็บไว้เด้อเรื่องไหนให้มีลูกอีก
เอาตีก็สิมีตอนดูเอาครับวันนั้น
<laughs> เอามาเห็นอย่างเด้เอาแต่ลูกนี่แล้ว
เอาแตลูกบ่ เออเอาจะดอก
รับอย่างเดียวคุณตางามครับ
มีเกือบทุกสากันลาเป็นพ่อเขาแล้ว
เออเมื่อวานนี้ล้ำจบเรียงม้วนมวน
มันบ่ จากสุดท้ายมันจื้อคำบอกบ่ค่อยได้ปานใดมันก็เลยบ่เนียนสิพา
ไม่ได้มันไม่ได้เรียนโดนเนาะ
สิไปเรียบเรียงคำบอกมาอยู่เพราะว่ามันบ่เล่นดน
อืม
บ่ก็สิบ่ก็สิบ่ทวนเพราะว่า มันสิมีช่วงหนึ่งพี่ตายแล้วเป่าโทรโข่งมาว่าเลิกแล้วแต่บัดนี้เพิ่นมาเปลี่ยนใหม่เป็นว่าลำจบเรื่องเฮาก็เลยแบบว่าบ่ได้เตรียมมันว่าทัน
อืม เออ เดี๋ยวมื้อหน้าที่เอาไม้มานำมันจะได้ยินเสียงชัด
ไม่หยัง
ไม่อันติดเสียพี่พี่น้ำนะแม่
โอ้ว่าสิเอาไม้ส่วนตัวมานำ
บ่แล้ว บ่ได้ลองจักเพลงสิว่า <laughs> เนี่ย
ดวงเดือน
ใครจะไป
อีหลี ตุ๊บตับไทยแก่งเจ้าแบบว่าเห็นแบบเครื่องคิ้ว
แม่แต่งหน้าไว้เนี่ย
บ่ละ
แต่งหน้าแบบนี้เนี่ย
ไปสิหนาเลี้ยวคือคำเชียนเนาะสูเลี้ยวไปเบิด
มันงามหมองใดก็ตามจน
มัก
อันไหน
เวลาทุกคนมักได้มักนะมักมักแต่ง
อันไหนงาม
แล้วว่าข่อยแต่งหน้าให้เรา
หน้าแบบนี้ พี่
ถืองามงามงาม
จากเมื่อนั้นหอดมือนี้เวลาผ่านสามปี
คมคมมาก
ดวงเดือนดังนี้ทองบ่
คมสุด
ตั้งแต่มาอยู่สวนกับพี่
<laughs> คมสอน ไปไปเฮา
บ่บ่ตากับแก้มกับอันนี้มันงาม
บ่ว่าเวลาสิผ่านไปโดนปานใด
แล้วแต่หน้า
เอาพี่น้องฝากไว้
ดวงเดือนก็บ่
หน้าเขางามเนาะเขาแต่งอะไรก็งาม
สมีสกอนเนาะคลิปนี้เนาะพี่น้อง
แม้แต่น้อยเดียวเลย
อ่ากดติดตามกด subscribe กดแชร์ให้หน่อยเด้อกดเบิ่งให้หน่อยเด้อพี่น้องพี่น้องเบิ่งหลายก็สิมีกำลังใจในการเบิ่งพี่น้องแชร์ช่วยกันคอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวยอดวิวมันก็สิขึ้นเอาพี่น้องเนาะคอมเมนต์หยังก็ได้พี่น้องบ่มีหยังคอมเมนต์กับส่งสติกเกอร์เมนสติกเกอร์มาก็ได้พี่น้องค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ความเก่าความหลังมันก็ซอยเหลืออย่างเฮาบ่ได้